ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้บุญชูสิพามาเอางัวจากคอกของพ่อน้อยวัวถูกนะครับเด้อมีงัวมาฝากพี่ฝากน้องนี่ก็หลายเติบอยู่ครับพี่น้องครับงัวชุดมาย่างหลายเลยนะครับเนาะผู้ใดมักงัวทองเฟรมใหญ่หรือแม่ลูกเทพๆนะครับเนาะพี่น้องอ่ะมื้อนี้ก็มีมาให้นะครับเด้อมื้อนี้มีแม่ลูกเทพที่เป็นตัวผู้นี่ให้ได้เลือกได้ชมแบบจุใจเด้อครับพี่น้องครับอยากได้ตัวใดก็สิพามาเบิ่งเอานะครับเนาะคุณตัวพ่อน้อยจูงไปนี่หังใหญ่หังหนาค่ะครับ อ่าพิกัดอยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อกะถนนที่รถแล่นอยู่กะเส้นสารคามละเอียดอยู่หน้าตลาดนัดบ้านหันนี่แหละครับพี่น้องครอบครัวน้อยก็ได้นี่ตัวนี้นี่ย่างเทพเด้อครับเด้อลูกตัวผู้ใครอยากได้อนาคตพอพันธุ์ตัวใหญ่เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง มีงัวเท้าพร้อมนะครับพี่น้องคุณเอาบ่เสียเวลาครับก่อนอื่นกะสิพาไป ทักทายกับทางพ่อน้อยกันครับ
สวัสดีครับบุญชูครับ
ครับผม
มาเด้อครับเด้อมื้อนี้มาเอางัว อันไปใส่เข่าขาดเด้อครับเด้อ
เออ
จะน้อยเข่าขาดนี่เป็นราคาขึ้นคักอีหลีครับผม
ครับผม
เอองัวกับบ่แพงหรอกครับมื้อนี้มีแต่ถือแล้วก็ถือถือครับผม
ถึกแล้วก็ถึกถึก
เออแล้วก็ถือถือครับผม
ส่งฟรีป่ะครับ
ตัวส่งฟรีครับ
ส่งฟรี
อ่าบางตัวที่ส่งฟรีอีสานนะครับบางตัวอาจที่ส่งฟรีบ่ฮอดอีสาน
โอ้ ครับผม
ครับผม
เอาตามราคาที่จะเปิด
อ่ะตัวอ่าครับผมตัวแรกนะครับผม
เอาเบอร์โทรมาก่อนครับ
เออลืมลืมครับผมครับผม
เบอร์โทรกับใบรับประกันนะครับพี่น้องอ่าเบอร์โทรศูนย์
ครับผม
เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด สาม สอง ศูนย์ซึ่งว่านี่รับประกันก็คือขาทกขาถอนสิบห้ามือประกันสี่โค้งสุดประกันมดลูกออกสิบห้ามือประกันทองสิบห้ามือหมายถึงว่า ได้งัวแล้วไปตรวจภายในสิบห้ามือนะครับพี่น้อง
ถ้าหางดอกตลอดชีวิตนะครับ
หางดอกตลอดชีวิตนะครับพี่น้องครับเอา
ครับผม ครับผม
นี่นะครับเด้อ
ครับตัวที่หนึ่ง
ตัวนี่ตัวงามๆนะครับ
ครับโบด
ท้องท้องก็พอได้ครับ
ตัวนี้ทองกับสติงเล่ครับผม
ท้องสติงเล็กจักเดือนหรอครับ
อ่าแปดเดือนครับผม
ท้องแปดเดือนนะครับพี่น้อง
แม่สาวท้องแรก
เป็นงัวสาวท้องแรกโครงสร้างใหญ่ท้องสติงเล่นะครับเนาะสูงเท่าไหร่ครับพ่อนายตัวนี้
ครับผม ครับผม สูงร้อยห้าสิบบวกบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกบวกกะ
ครับ
พี่น้องเบิ่งเอามุมนี่เนาะ
ครับ
หนังคอยันบ่ยันหนาบ่หนานะครับพี่น้อง
อืม ครับผม
สาวทองแรกตัวนี้พ่อน้อยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สวยๆ เปิดไว้ ห้าสิบห้าฟรีอีสานครับ
หาหมื่นหาคือราคานี่พร้อมส่งฟรีอีสานนะครับพี่น้อง
ครับผม
ขันบ่ใกล้ขันจังขามทางนี่ก็สิต่อได้หลายเติบอยู่พี่น้องครับอันนี้คือเพิ่นเปิดเพื่อไว้นะครับเนาะ
บักหลายครับ บักหลายเลยครับ เพื่อไว้จังน้อยครับผม
อ่าเพื่อไว้เพื่ออยู่อ่าส่งไกลๆนะครับพี่น้องครับนี่เบื้องแนวหลังนะครับเด้อพี่น้อง
เออ เออ งัวสาวท้องแรกโบดโบด
แต่ว่าสีนี่ยังดีเลยนะครับพี่น้องครับบดบด
ครับผม ครับผม
ตำหนิมีอหย่างตรงไหนบ่ครับ
บ่มีตำหนิครับผม
ไม่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับผมไม่มีตำหนิ
เออ เดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่าทั้งท้ายทั้งหางนะครับพี่น้องครับนี่เครื่องดำสนิทเลยนะครับเด้อ
ครับ ครับผม
เออปล่อยเพิ่นยางไปธรรมชาติเลยนะครับพี่น้องครับ
ย่างไปเลยสวยๆ
เดี๋ยวจะเบิ้งขีกข้างซ้ายอีกของงัวนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เออนี่ด้านซ้ายของงัวนะครับเนาะ
อืม ครับ
เอานี่แหละ
เดินสวย
ตำหนิไม่มีหางไม่ดอกไม่แซมนะครับพี่น้องครับ
ไม่ดอกไม่แซมครับ
เออ นี่นะครับเด้อ
อ่า ครับผม
รับประกันตำหนิหูสั่นๆตัวนี้บดนะครับพี่น้องครับ
ครับโบท
เบื้องด้านข้าง
เต็ม
เบื้องมุมสูงๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเบื้องเล็บได้พี่น้องครับให้เบื้องอ่าสรีระของงัวชัดๆก่อนนะครับเนาะ นี่เล็บนะครับพี่น้องไม่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ
สวยๆ
เออนี่อ่ะเบื้องขวนจับสวยๆนั่นแหละครับนี่ให้ดูท่าเดิน
ครับผม
เบื้องอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้แค่ตัวแรกนะครับพี่น้องต่อรองเอาครับผม
ต่อรองเลยครับ
นี่ นี่เด้อเอานี่นะครับ ตัวที่สองครับผม
ตัวที่สองนี่ครับน้องสาวเทาโบ๊ทครับผม
โอ้เท้าโบตัวนี้ย่างหนานะครับผู้ใดหางัวเท้า
หนาตึกเลยครับ
ใส่หนาๆแบบนี้ดิโดนๆที่พ่อมาเทียหนึ่งพี่น้องครับนี่หายากเลยนะครับเด้อตัวนี้ท้องจักเดือนท้องพ่อไหนครับ
ครับผม ท้องสติงเล่คือกันครับเจ็ดเดือนครับผม
ท้องพอเดียวกันนะครับเนาะ
ครับผม
ท้องเจ็ดเดือนแล้วหนาแล้วก็หนอกใหญ่ดีครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
เจ็ดเดือนนะครับ
ครับผม
หลังตรงๆแล้วก็หลังเปๆนะครับเนาะตัวนี้
ครับ สูงร้อยสี่ห้าบวกบวกครับ
นี่นะครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวกนะครับเด้อ
ครับผม
เออเดี๋ยวผมไปเบิ้งสีทางนี้กันพี่น้อง
ครับโบท
เออนี่เบิ้งหน้าตานะครับเนาะ
โบทเข้มเข้ม
เบิ้งช่วงไหล่ก่อนนะครับพี่น้องโบดเข้มๆร้อยสี่สิบห้าบวกบวก
ครับ ครับผม
ตัวนี้ต้องบอกว่าย่างหนาอีหลีครับผม
หนาตึกเลยครับ
หูดำโบดเต็มโบดจัดตัวใหญ่
ครับ
ตัวนี้นี่พ่อน้อยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ห้าสิบสามฟรีสามเหมือนกันครับผม
ห้าหมื่นสามฟรีอีสานอันนี้มันตัวหนาตัวอ้วนนะครับเด้อพี่น้อง
ครับผม
เอาต่อเอานะครับเนาะ
ครับผม
นี่ นี่นะครับพี่น้องเอ่อเปิดให้ต่อข้างๆแล้วครับผมถูกอกถูกใจกับจังเอานะครับเอาหางใหญ่ๆนะครับเนาะบดสนิทนี่เบื้องด้านข้างด้านนี้แล้วก็เป็นเอ่องวที่ค่อนข้างลำตัวที่จะยาวนะครับแล้วก็หลังตรงดีเลยล่ะตัวนี้
ครับผม ครับ ครับ
เอาหาหมื่นสามผู้ใดหาอยู่นะครับเนาะ
โบทคัก
อ่ะบดเข้มๆมีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
โบมีตำหนิครับผม
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่นะครับเนาะเบื้องกล้ามท้ายปูดๆเลยพี่น้องครับ
ครับ
นี่ เล็บกะบ่มีปัญหานะครับพี่น้องเด้อ
สวยๆครับ
เดี๋ยวให้เบื้องถ่ายชัดๆเงาหางค้นหางใหญ่ๆนะครับเนาะ
ครับผม
นี่เบื้องถ่ายยางนะครับพี่น้อง
สวยเดินสวย
เออเดินสวยๆเลย
ครับผม
เดี๋ยวจะให้เบื้องอีก ข้างนี้อีกที่หนึ่งนะครับไปทางผู้ลูกไปเหี่ยไปทางคนไปเออ
ไปทางนี้ลูกมาทางนี้ลูกมาทางนี้ลูกเออ
นี่ เอา ตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวอ้วนดีนะครับเนาะ
ไงครับไง ครับ
หลังนี่ย่างแตกย่างเปนะครับ
ครับผม
พวกนมตุ่มนมติ้งนี่บ่มีกันบ่ครับ
โมมี่ครับผมโมมี่ครับ
เออ นี่นะครับเด้อ
คือว่าบ่มีละ
สิพาเบิ่ง
บ่มีหรอกครับบ่มี ครับ
ผมเสียวกว่าบ่เห็นปานใดที่พี่น้อง
ครับผม
บ่มีแมันบ่
เห็นบ่ บ่บ่
บ่มีหรอกครับพอเดี๋ยวบ่ท่านเห็นเนาะครับเนาะ
บ่มีครับบ่เห็นครับ
บ่มีดอกพี่น้องมีบ่เดี๋ยวบ่เห็น
ครับ บ่เห็นบ่เห็น
อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวที่สามครับ
ครับผมตัวที่สามแม่ยักษ์ไงครับ
ตัวนั้นน่าจะร้อยหกสิบกว่าเด้อพี่น้อง
ร้อยหกสิบเอ็ดครับ
ร้อยหกสิบเอ็ดเนาะ
ครับผม
เป็นงัวที่ตัวใหญ่ที่สุดในคลิปนี้แล้วเออ
ครับผมไงที่สุดครับผม
ดึงหนาไปทางกอไฟพอหน่อย
ฮะ
ดึงหนาไปทางนี้เออนี่ตัวนี้เป็นงัวใหญ่นะครับ
มาทางนี้ลูกมา ครับงัวใหญ่ท้อง
ทั้งใหญ่ทั้งลึกความเออ
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
เอาวนเอาใส่ไปอีกครับ
ตามทางนี้ลูก
เออให้มันยืน
เอออ้าวอยู่อยู่สต็อปเออ
โอเคนะครับเนาะ ตัวนี้ใส่ร้อยหกสิบเอ็ดใหญ่ลึกจะติดลายแฟนซีมานะครับพี่น้องตัวนี้ท้องจักเดือนละครับ
ครับผม ครับผม ท้องได้ เจ็ดเดือนครับผม
ตัวนี้ท้องได้เจ็ดเดือนนะครับกับพอไหนครับ
ครับผม เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
ตัวนี้ใส่ร้อยหกสิบเอ็ดด้วยพี่น้องครับตัวใหญ่ครับ
ครับวัดแล้วหกสิบเอ็ดครับ
อ่าท้องเจ็ดเดือนนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เห็นพ่อหน่อยบอกว่ามีผลงานอยู่ขายไปเท่าไหร่กับพ่อหน่อย
มีมีผลงานขายไปเกือบหาหมื่นครับลูกมัน
เกือบ เกือบหาหมื่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอาขึ้นแนบไปให้ตรงนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
นี่ผลงานเพิ่นนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าบัดนี้ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกสิบห้าฟรีสารครับผม
หกหมื่นหาฟรีอีสานพี่น้องอย่าฝ่าว่าแพงนะครับก่อนที่จะมาเห็นตัวจริงเพราะมันตัวใหญ่นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม ไงครับไง
เออ
ไงหูซ้ำครับ
ใจหูเสื่องนะครับเนาะ
ครับหูเสี่ยงเสี่ยงครับ
เสี่ยงเสี่ยงนะครับพี่น้องครับ
เสี่ยงเสี่ยงยิ้มเป็นป่ะตัวนี้ไหนมันนะลูก
ตัวนี้ยิ้มเป็นบ่
ยิ้มเป็นยิ้มไหนสิ
เออมันแดดฮ้อนบ่ยิ้มดอกเออ้เออกัดนะแม่กัด้นะแม่เนาะครับเนาะนี่เอา
โอ ยิ ม
ตัวนี้นะครับเด้อ
ครับผม
หัวใหญ่ๆแบบนี้ให้ลูกแบบใดเดี๋ยวผมช่วยสิพาไปเบิ้งนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้นะครับเนาะลมบ่ตุ่มบ่ติงตำหนิบ่มีนะครับพี่น้อง
ครับผม หูเชียงเชียงครับ จับได้บายได้ครับ
หางยาวๆเลย นะครับ
ยิ้มสวยๆครับผม
อย่าไปเห็นมัน
เช็คสภาพ
เออ
เออเช็คสภาพ
นี่นะครับพี่น้องครับ เอาใหญ่ๆ
สวยๆครับ
นมบ่ติงบ่เต้านะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเด้อจังเบิ้งอีกข้างหนึง
ด้านหลังเปๆ
เออดึงข้างนี้มาพอได้บัดนี้แต่สิเบิ้งข้างขวาของงัวนะครับเนาะ
มาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ลูกมา
อ่านี่นะครับพี่น้องตัวใหญ่โอเคจอดกัน
เออพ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 อ
จอดจอดจอดเออนี่นะครับ
จอดจอดเออ
เบื้องข้างนี่สีคือกัน
ครับ
นี่นะครับเด้อ
หันหน้าทางนี้ลูก
นี่ ตัวใหญ่คักนะครับพ่อน้อย
ครับผม
นี่พ่อน้อยสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบเบิ้งงัวตัวใหญ่ก็พ่อน้อยบ่เออนี่นะครับ
ครับ ครับผม
ตำนี้บ่มีนะครับเดี๋ยวแต่ว่าที่จริงเราเห็นกับสิมีเลียนริบหนานิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวสิบอกให้นะครับแต่ว่าก็บ่มีปัญหาดอกพี่น้องตัวใหญ่ๆ
นิดนิดนึงครับนิดหนึ่งนะที่หนึ่ง อ่า บ่มีครับ ครับผม
เล็บหลังก็ดีๆเลยนะครับเนาะ
สวยๆครับกิ๊กๆครับผม
ใหญ่คักนะครับเด้อหกสิบห้าต่อเอาครับผมเอาเบิ้งมุมกว้างๆบัดนี้
ครับผม
เออนี่นะครับเนาะใหญ่คัก
ครับ
ตัวเบอร์ซี่ครับผม
เบอร์สี่นี่ครับ เบอร์สี่ครับ
หัวโล้นก็มีตัวนี้
เอฟ หนึ่งครับผม
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง เออ
ครับ เอฟ หนึ่งครับ
เอฟ หนึ่ง อ่ะ
ท้อง เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง ท่องเอาพอได้ดันงอมาทางนี้ยังเห็น
ท้อง ถอยถอยใช่ไหม
เออ เอฟหนึ่ง ตัวนี้เป็นงัวทองนะครับเอาเอายืนขวางทางนี้ครับเออ
มาทางนี้ลงมา
เออเอออวยงัวซื่อๆดอกให้เห็นสีชัดๆอ่ะนี่นะครับเด้อ
มาทางนี้ลูก เออมาทางนี้ลูกเออเออมามามา
เดี๋ยวเราเพิ่นไอพี่น้องให้เพิ่น อวยงัวให้เห็นชัดๆกันตัวนี้ เอฟหนึ่ง
เออ
ท่องพอได้ครับ
เอฟหนึ่งท้องพอไอ
โอเค
เลดบาว
เลดบราวน์ด้วยครับท้องท้องจะเดือนละครับ
ครับผม ท้องสามเดือนครึ่งครับ
สามเดือนครึ่งลูกที่ไหนครับนี่
ลูกงัวลูกที่สองครับ
ลูกที่สองตัวนี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
ครับผม เปิดไว้มองเอาเลยห้าสิบเจ็ดครับ
อันนี้คือบอกราคาขายเลยครับ
มองราคาขายครับ
ห้าหมื่นเจ็ดผู้ใดอยาก
เออมาหน้าคอกรับหน้าคอกเลยครับ
อยากได้อยากให้ส่งออกคารถเอานะครับ พี่น้องครับตัวนี้นี่
ครับผม
นี่นะครับเด้อหน้าตานะครับเนาะนี่
เออ
เบิ้งอีกครั้งหนึง
สูงร้อยสี่สิบหกครับผม
ร้อยสี่สิบหกนะครับเด้อโอเคเบิ้งมุมนี่ตัวใหญ่อยู่เลยพี่น้องครับห้าสิบเจ็ดตัวนี้เป็นง้อ
ครับผม
เอฟ หนึ่งมีใบนะครับ
มีใบมีหลอดครับ
ท้องกับ
มีใบเอพร้อมครับ
มีใบเอพร้อมท้องกับเลดบราวน์นะครับเนาะ
ครับผม
เออท้องกับเลดบราวน์ด้วยครับพี่น้อง อ่ะนี่เด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งหน้าใกล้ๆเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอ่ะนี่ดูหน้าตานะครับเนาะ
เขาสวยๆเพิ่นเป็นลูกเลเอซีไว้ศูนย์กับหกครับ
โอ้ตัวนี้เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับพี่น้องครับ
แมนครับใบเพิ่นนั่นใบจดเอเพิ่น
อ่ะ ใบจุดเอเพิ่นเป็นลูก
ครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกตัวนี้
ครับผม
ทองเลดบาวห้าสิบเจ็ดนะครับห้าหมื่นเจ็ดเอาพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดหางัวเอฟอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
นี่เป็นงัวเครื่องดำสนิท
รับประกันท้อง
ทายให้เบิ่งชัดๆนะครับเนาะ
ครับ
หางบ่ดอกบ่แซม
จิ้มเข็มบ่มีหยังปัญหาครับจิ้มสวยๆครับเช็ค
นมกับบ่ติงนะครับเนาะ
ครับ
เออ นี่นะครับเอาพอไหนเบิ่งทายยางกันหน่อยได้บ่เด้
อันเดินเดินหน่อยลูกเดินเดินหน่อยลูกเดิน
สี่เบอร์แล้วเอาเดินเดินลูกเดินเอาเบิ่งมุมกว้างๆไกลๆครับพี่น้องครับ
สาวสวยเดินหน่อยลูก เดินให้พ่อดูหน่อยลูกเออเดินเดินเดิน
เดินเดินเออวนไปเลย ไปเลย
เดินเออ
เออนี่ นะครับ
เดินลูกเดินเดินไปทางนี้ลูก
เอา มาเลือกเอางัวหัวโล้น
ครับ
กะสูงร้อยสี่สิบหกนะพี่น้อง
ครับผม
นี่ตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะเอา
หยุด stop หยุด stop ลูกหยุด stop ลูก
มาเอาตัวเงาพร้อมนะครับพี่น้อง
อ่า เงาครับครับ
อ่ะนี่มาเอาเลยอ่ะเบิ่งมุมนี่นะครับอ่ะอยากได้มาเอาครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวต่อไปครับพ่อน้อยครับ
ตัวต่อไปตัวที่ห้าครับผม
ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเปิดได้หกสิบห้านี่
ตัวที่ห้า
นี่ ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าแม่ลูกครับ
แม่ลูกตัวตัวคู่นี้เห็นปะ
เนี่ย ว่าครับผมตัวหุ่นเริ่มหุ่นแล้วมาพี่เลย
โอ้ โอ้แม่ลูกตัวแม่
ครับผม
เดี๋ยวแม่ลูกมาเบิ่งทางนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อเอาให้เบิ่ง
ครับผม แม่ลูกครับ
ให้เบิ่งมุมกว้างไปน้ำนะครับ
เออ แดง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 นี่ครับ
นี่ แดงแดงอันนี้เป็น
เออ
แม่ลูกตัวแม่นะครับ
ครับ แม่ลูกตัวแม่
เป็นหัวโล้นทั้ง
ลูกพริกแดง
ลูกพริกแดง
ครับผม
เออเอาแม่ออกไปทางคุณครับเออดิ
ให้ลูกมา
ลูกหัวโล้นแม่มีเขานะครับ
เออ แม่แม่ผสมช็อกโกแลตได้ครับ
แม่ทับช็อกโกแลตนะครับ
เพิ่งเพิ่งผสมช็อกโกแลตครับผม
เอาตัวลูกนี้ลูกจักเดือนครับนี่
ลูกกันหกเดือนของลูกพริกแดงครับผม
ลูกพริกแดงสูงประมาณร้อยสามสิบได้เลยเด้อพี่น้อง
สามสิบบวกบวกครับผม
บวกบวกนะครับเนาะหกเดือนนี่แหละลูกพริกแดง
ครับผม ครับผม
แม่ทับกับช็อกโกแลตไว้นะครับ
แมนครับผม
แม่ก็สี่ร้อยสี่สิบเท่าไหร่บุ
ร้อยสี่สิบบวกบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกบวกนะครับได้เป็นงัวอ่าแดงเออเอาแม่ทางพุ่นครับในที่ถามราคาให้นะครับเนาะ
อ่าเดิน เออ
อ่ะนี่โอเค เอาคู่นี่นี่พ่อน้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่สิบสามส่งฟรีร้อยโลครับ
อันนี้สี่หมื่นสามส่งฟรีร้อยโลนะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะกระถึกตัวละสองหมื่นกว่าๆนะครับต่ออีกต่อได้นะครับเนาะ
ครับผม ครับตัวได้ครับตัวได้
นี่ นี่นะครับเด้อแม่เพิ่นนะครับ
ฟรีร้อยโลหัวลูกแรกครับผมนี่
นี่ งัวลูกแรก
ครับ
สีแดงเข้มนะครับพี่น้อง
แดงเข้มเข้ม
เออ แดงเข้มเข้มนะครับเนาะหางบ่ดอกบ่แซมกะนี่แหละครับผมกับสีมีแต่ขาวๆแต่นิดท้องนิดนึงนะครับ
ครับผม ครับผม
ตัวบดแล้วก็แดงดี
แต่ลูกมันแดง
สี่หมื่นสามเอา
ครับ
มักแบบนี้งบมีประมาณนี้นะครับเนาะก็เอาคู่นี้พิจารณาเบิ้งผู้ใดเบิ้งว่าชัดซื้องัวนี่เป็นไปได้เด้อครับพี่น้องผมจะย้ำว่าให้มามาเบิ้งตัวจริงอีหลีนะครับเนาะขันผู้ใดพอมาได้
ครับผม
แต่ว่าขันผู้ใดมาผู้ใดก็บ่ว่ากันนะครับเนาะผมก็สิเบิ่งให้นะครับ
ครับผม พอเฮารับประกันอยู่ดอกครับผม
นี่ ครับผมนี่ ตัวนั้นตัวนี้เป็นดาวบอโทรมาถามผมก็ได้พี่น้องเอา
ครับผม
นี่นะครับเด้อ สี่หมื่นสามต่อเอาพี่น้องครับ
ก็เอาครับ
นี่คู่นี่ลูกตัวใหญ่อยู่เด้อครับร้อยสามสิบ
ลูกไงครับลูกไงงามสวย
ลูกบวกแล้ว
สวย
นี่ตัวใหญ่ยืนยกพร้อมนะครับเนาะ
ครับยกยกกินยากับเป็นครับเล่มดี
มันกินเบียร์ได้ป่ะครับ
กินเบียร์บ่ได้ครับกินเบียร์ย่านเมาแต่ว่าออกพรรษาบ่เนี่ยอาจจะกินได้ครับ
โอ้ ว่าดิ บ่แน่นะครับออกพรรษาแล้ว
<laughs>
นี่คู่นี่สี่หมื่นสาม
ครับผม
คู่ต่อไปครับผม
คู่ต่อไปครับผมเบอร์หกครับผม
เบอร์หกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาเขาก็วนเบิ้งหมูงัวทองใหญ่ๆนี่แหละครับ
ครับ
นี่ค่อยๆเบิ้งกันไปนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่เจ็ดนะครับด้วยพี่น้อง
ครับผม อ่า
อ่ะ
เบอร์หก
อันนี้ถือว่าแม่ลูกเทพเลยเอาพ่อหน่อย
แม่ลูกเทพครับผมเบอร์หกครับผม
ไปไล่ลูกมาทางพี่ ดันลูกมาทางนี้ครับเออตัวนี้ก็น่าจะใส่ร้อยหกสิบได้เด้อครับเด้อ
ร้อยเกือบร้อยหกสิบครับ
เกือบเกือบร้อยหกสิบนะครับเนาะนี่อันนี้ลูกเทพลูกพ่อใดบุครับ
ครับผม ครับผม ลูกเคฟสามหนึ่งครับผมสามเดือน
ลูกเคฟสามหนึ่ง เออ
ครับผมมาทางนี้ลูกปล่อยมาเอออ่ะ
เอาพ่อหน่อยเออเออ เออโอเคเคฟสามหนึ่งสามเดือนปล่อยเลยครับบัดนี้
ครับผมอ่ะ
อ่ะตัวนี้เทพเทพเลยนะครับย่างตันย่างหนา
ครับผม ครับผม
สามเดือนแม่สูงเบียดร้อยหกสิบนะครับเนาะ
ครับผม
ลูกที่ไหนครับ
หัวลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองแม่มันทับไปครับนี่
แม่มันทองว่างครับผม
แม่ท้องว่างตัวนี้ผู้ใดมักพอพันตัวใหญ่ๆหนาๆย่อยๆลูกเค
ครับ ครับ
เอฟ สามหนึ่งแข้งขาบักใหญ่ไข่สองนะครับเนาะขอขาดำเล็กบ่มีปัญหา
ครับผม ครับผม ครับ
นี่เบื้องหน้าตานะครับรอบรอเบื้องเอาเอา
ครับ
แม่โครงสร้างสูงใหญ่
ครับ
คู่นี้เปิดไว้
ห้าสิบห้า
หก
ส่งอีสานครับ
หาสิบหานะครับผมว่าสิวันจะเปิดหกหมื่นเอาหาหมื่นหาทรงฟรีถั่วอีสานต่อได้อีก
เออ ครับผม
เอาเบื้องแนวหลังของตัวนี้นะครับ
ครับ
ยางถึกนะครับเด้ออยากได้ไปให้พ่อน้อยถามไอ้ถามพ่อน้อยเอา
ครับ แยกนี้
หูหูเด้อครับเด้อพี่น้องพอท่านแยกดอกพี่น้องไปน้ำคู่กันนี่ละ
แยกนี้แยกบ่แยกดอกไปน้ำกันซะเออ
เออ นี่สีผ้าเบื้องแม่นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่เบื้องมุ้งกว้างๆ
ครับ
อันนี้รูปบักงามเลยเด้อพี่น้อง
ลูกงามงามครับ
นี่ ใหญ่หนาแม่บดนั่นแหละพี่น้องครับจังโตหกสิบห้าตัวนั้นบ่แม่แบบนี้
อืม อืม
หูยาวๆจังน้อยกว่าทบนี่
ครับ
มันให้ลูกจังไดพี่น้องกับเบื้องเอา
อยากเข้าห่มอยากเข้าห่ม
ผู้ใดอยากให้ลูกนั้นหนากันเลือกแม่บอกใหญ่ๆนะครับเนาะถังเงินพ่อครับผม
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเรียบบ่มีปัญหานะครับเด้อเอาพ่อไหนจงเดินหน้าไป
หูเชื่องเชื่องครับ ถอยลูกถอยลูก
เดินหน้าวนไปเลยนะครับ
ทางนี้นะ
เออให้เบื้องทาก้าวขาสิพี่น้องแล้วเบื้องอีกขาหนึ่งวนไปอีก
ทางนี้ลูก
วนไปอีก ตีโค้งมาเลยเออ
โค้งเลย
วนมาวนมาซ้ายไปเลยให้เถเบื้องทางขวาเบื้องทางยางไปพร้อม
คือ
อ่ามันโตใหญ่นะครับ
อ่ะ you stop you stop เออ
เด้อ หยุด stop นะครับเนาะ
เออ
อ่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ อ่ะชอบตัวไหนรักตัวไหนเชียร์ตัวไหนเลือกเอาครับมาเบิ้งเอานะครับเนาะ
ครับผม
นี่ทางไปมาสะดวกครับผม อ่ะบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีตำหนิครับนมกะนมนี่มันลูกมันกินอยู่แล้วบ่
เออ มันลูกมันกินอยู่เด้อพี่น้องครับก่อนก่อนไทยกินมันกินอยู่
ย่านซื่อ ครับกินตวดตวดแล้วครับ
มันดมยันซื่อๆดอก
ครับนมย่านซื่อ
เออนี่
เออ
อ่ะเอาตัวต่อไปครับผม
แต่ว่ามันครับผมตัวที่เจ็ดครับผม
ครับผม
นี่ครับ
เบอร์
พี่กับน้องนี่ครับผม
อันนี้งัวไอ้อันนี้พี่กับน้องนะครับพี่น้องเด้อแม่เพิ่นแยกไปแล้ว
ครับผม วันนี้จะแยกให้ครับวันนี้
บัดนี้สิแยกเปิดราคาให้นะครับเนาะ
อืม ครับผม
ลดให้
เออ
แม่นี่เอ้ยแม่พะนะเย่นี่โตใหญ่เด้อครับเด้อ
เย่ ครับ
เย่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบสี่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบบวกไปอ่า
ร้อยสี่สิบกว่าตีตั้มให้บ่ได้น้องละครับ
เออ เออ น้องนี่สูงประมาณร้อยยี่สิบ
ยิบหาได้บ่ได้จะได้
อ่ะนี่ประมาณนี้ครับ
ตีนะครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ
ครับผม ครับผม เออ
อันนี้เป็นพี่กับน้องเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
แยกให้เท่าไหร่ตัวใหญ่ๆเท่าไหร่ครับ
เย้ยนี่ยี่สิบสามน้องสิบห้า
ยี่สิบสามสองหมื่นสาม
เออ เออ
ตัวนี้หมื่นหาเป็นงัวโบดเด้อครับเด้อ
ครับผม
ใหญ่บ่ท่าน
ส่งฟรีร้อยโลครับ
ใหญ่บ่ท่านทับเนาะ
บ่ท่านทับครับผม
ใหญ่จักเดือน จักเดือนเหรอครับ
ประมาณ ประมาณ
อีกถึงยี่สิบเดือนสิบสิบ
เกือบเกือบเกือบสิสองปีนะใช่ป่ะนี่สิบกว่าปีนะ
ปี เออปีกลัวซะพี่น้องครับเออบ่ท่านถึงสองปีหรอกครับพี่น้องครับ
เออปีกว่าจ้ะ บ่ท่านถึงสองปีครับ
นี่เราเทเบิ้งอีกขาหนึ่งเอา
ครับผม อันเฮ็ดเขาให้แล้วนะครับผม
สองหมื่นสามตัวนี้หมื่นหาเป็นงัวตัวแม่ทั้งคู่นะครับเด้อ
โตน้องน้องเฮ็ดเขาแล้วครับผม ครับแม่ทั้งคู่ครับ
เป็นพี่กับน้องนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะเลือกเอานะครับเนาะ
ครับ
เออเบิ้งมุมนี่นะครับ นี่ เออนี่อ่ะ นี่ เออเดี๋ยวให้พ่อได้ดึงลูกทางนี้นะครับเนาะ
มาพี่ลูก มาพี่อ่า
ดึงไอ้ดึงตัวน้องมาทางนี้เออโอเคครับอ่ะนี่นะครับเด้อหมื่นหาพี่น้องตัวแม่นะครับเนาะ
ครับ อ่าอ่าอ่ายืนเชิดๆเลยลูกเออ
นี่นะครับเด้อเออนี่หมื่นหานะครับเบิ่งเอาผมทายเบิ่งมุมนี่
เชิดๆเออ ครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับพี่น้องตีตำให้นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
บ่มีตำหนินะครับ
บ่มีตำหนิครับผม
ครับผมเอาเบิ้งมุมกว้างๆไกลๆนะครับ ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปตัวที่แปดครับผมนี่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 
ครับผมเอาคู่แม่ลูก
แม่ลูกครับ
อันนี้แม่ท้อง
ลูกช็อกโกแลตห้าเดือนครับผม
อาจจะฟาดน้อยแม่ลูกโอ้ยหอดเจ้าของเหตุงานนี่แหมจะเป็นคนที่ขาดลูลูกขึ้นก่อน
เออจะฝากน้อยไหมลูกเอ้ ย ทำงานที่ลูกทำงานที่ลูกเอ้ยลูกมาทำงานลูกทำงาน
เออ อึ๊บ
ทำงานเออทำงานเออ
อันนี้ลูกช็อกโกแลตโตหนาคือกันนะครับเด้อ
ครับผม
จักเดือนเหรอครับ
ห้าเดือนกว่ากันครับ
หาเดือนกลัวอันนี้แม่ท้องไหมครับนี่
ครับผม ครับแม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างนะครับ
ครับผม
เอาแม่ตีตั้มให้ร้อยสี่สิบกลัวสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวกบวกครับ
เออ
ครับผม
สี่สิบสามน่าจะได้ครับพี่น้องยังตั้มๆนี่เอาแม่ท้องว่างเป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ครับผม อ่า ว่าลูกแรกครับ
ว่าลูกแรกเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม นั่นนะ
ตัวนี้เป็นงัวลูกแรกหนาๆนะครับเนาะ
เออ ครับผม
เออ งัวลูกแรกหนาๆกับสิมีแต่หนานี่แหละขาวๆจังน้อยนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
เป็นงัวบดที่ ให้ลูกที่แดงเข้มอีกตัวตัวหนึ่งแม่หนึ่งนะครับเนาะ
แดงเข้ม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ
อืม
เออ นี่เด้อ
สวยๆอ่า
อ่ะลูกท่านนี่เลยเออพอได้ดึงแม่ออกทั้งพุ่น
ครับ ดึงแม่มาพี่
เออเอาแม่ออกก็เดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกพี่น้องอ่ะ
มานี่ลูกมา มานี่ลูกมามาทางนี้กันลูก
เดี๋ยวจังฟังราคาด้วยครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ
เออลูกทั้งนี้นี่นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นี่แหละสีของลูกชัดๆคู่นี้เท่าไหร่ครับ
ชัดๆเปิดไว้สามสิบเก้าส่งฟรีร้อยโลเหมือนกันครับ
คู่นี่นะ
ครับ
สามหมื่นเก้าพี่น้อง
บ่ฮอดตัวละสองหมื่นสั่งครับหมื่นกว่าบาท
เออ เอาตัวละหมื่นเก้าซะไป
<laughs>
เออนี่นี่นะครับเนาะจริงๆตัวนี้มันก็ที่สองหมื่นก็ได้พี่น้องตัวถูกเนี่ยเนาะนี่
ครับผม ครับผม
นี่นะครับเด้อเบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะเบื้องหู นี่นะครับ นี่ อ่ะเลือกเอา
สวยๆแดงๆเข้มๆครับแม่มันบดดี
นะครับเนาะเบื้องแผ่นหลัง เออนี่นะครับสามหมื่นเก้านะครับครูนี่
ครับสามหมื่นเก้าครับ
ก็ลูกค่อนข้างที่จะโตใหญ่อยู่แม่ร้อยสี่สิบกว่า
ครับผม แม่นครับหัวลูกแรกครับ
ลูกกับเบียดเบียด ลูกเกือบร้อยสามสิบอ่ะพี่น้อง
ครับผม
เออ นี่ อ่ะหัวลูกแรกนะครับเด้อพี่น้องครับ
นั่นนะ ครับหัวลูกแรกครับ
นี่ เอาหางอ่า
ครับ
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวเงาหางลูกง่ายอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ไข่สองนะครับเด้อนี่ค้นหางนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเบิ่งเอา เดี๋ยวจะพาไปดูคู่ต่อไปครับผม
ตัวที่เก้าลูกเทพนี่แหละครับ
อ่ะ ตัวนี้ก็ยังมีลูกเทพอีกนะครับเด้อ
ครับลูกเทพครับ
ตัวนี้สีแดงใหม่ค่ะครับ
แดงแดงเออ
อ่ะเอาแม่เอาแม่ทั้งนี้เออนี่นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะไว้หาเอาแม่ออกไปก่อนครับเอาแม่ก่อน ดึงแม่ไปก่อนครับ เออลูกยังติดมันอยู่ทางนี้ อึ๊บเออดึงแม่เดินหน้าไปนะครับเนาะ
เออ
ปล่อยลูกเลยครับให้ลูกไม่อยู่ทางพี่ เออไปลูก
มานี่ลูกมา
เออ นี่นะครับเด้ออ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นไว้ให้กัน
มานี่ลูกมา ครับ
จะเห็นชัดๆเออดันลูกไปทางพี่ครับบัดนี้อันนี้ลูกเทพคือกันนะครับสีแดงจัดนะครับเออโอเค
เออ ลูกเทพ เออพอพอพอลูกพอหยุด stop ลูกหยุด
โอเค
stop
ตัวนี้ลูกพ่อไหนจักเดือนเหรอครับ
ลูกช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตจักเดือนเหรอครับ
ห้าเดือนห้าเดือนนิดๆครับ
หาเดือนนิดๆต้องบอกว่ายุ่ย
ห้าเดือน ครับผม ครับผม
แล้วก็สีย่างเต็ม
ครับ
สูงนี่ประมาณร้อยยี่สิบ
ครับ
นิดๆนะครับเนาะ
ครับผม
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าแม่ทับหรือท้องไปครับ
อันนี้แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างนะครับเด้อ
อ่า
เอาคู่นี่พี่น้องเดี๋ยวจังเบิ้งกันเดี๋ยวผมถามราคาให้ก่อนหนาใหญ่ คู่นี่พ่อนายเปิดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าฟรีอีสานครับ
ห้าหมื่นเก้าส่งฟรีทั่วอีสาน
ครับผม
ผู้ใดหาไอ้พอพันธุ์ที่แดงๆอยู่นะครับเนาะ
แดงๆย่อยๆครับ
เอาตัวนี้ไปย่างยุ่ยแล้วก็แม่นี่ก็เบิ้งเอาพี่น้องให้ลูกจังไดนะครับเนาะ
ครับย่อยๆครับผมว่าลูกแรกที่กันครับ
นี่ ว่าลูกแรกคือกันนะครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ้งหนอกเบิ้งแผ่นหลัง
หนอกตั้งหลังตรงครับ
ย่างสวยแดงจนเหลี่ยมนะครับเนาะ
ครับผม
เออนี่นะครับ
เชิญหน้าหน่อยลูกเชิญหน้าหน่อย
นี่คู่นี่นะครับเนาะ
คุณ ตั้ง
มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
อ่าบ่มีตำนี้ครับ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับนี่หน้าตาของแม่เพิ่นนะครับเด้อ
ครับ
นี่
อันนี้ลูก
อ่ะเล็บเอียงกับบ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องครับ
เด็บ สวยๆครับ
เออ นี่นะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ้งไทยนะครับเด้อพี่น้องเอามาเลือกมาชมมาเบิ้งเอา
ครับผม
นี่นะครับ
ชึบ
เออปล่อยเลยเดี๋ยวนี่เบิ้งข้างท่านนี่บ่มีปานบ่มีดังนะครับพี่น้อง
อืมก็ย่อยๆมันมีป่านมันมีดังครับ
นี่ข้างขวาของงัวนะครับเนาะ เออนี่ นี่นะครับเด้อเอาไข่สองใบนะครับพี่น้องครับ
ไข่สองใบ
นี่จะให้ดู
สวยๆครับผมฟรีสารครับผม
เบิ้งชัดๆนะครับเนาะ อ่ะ นี่ทรงฟรีอีสาน
หูครับหัวตัวนี้หูเชื่องเชื่อง
อ่ะ หูหูเฉียงเฉียง
อ่ะหูหูเชื่องเชื่อง
อ่ะพอได้เบิ้งจูงยางกันหน่อยนะครับ
อยู่ยัง
เออเบิ้งทายยางทาก้าวขาของแม่ซื่อๆดอก
เออมาลูก
เออเบิ้งเอาพี่น้องครับนี่ขาบ่ถกบ่ถอนให้เบิ้งไกลๆมุ้งกว้างๆนี่แหละครับเออบนบนซ้ายมาเลยเดี๋ยวให้เบิ้งอีกข้างหนึงคุณลูกก็ได้เอา
มาเลยลูก
หาหมื่นเก้าต่อครับผม
ด้วย ครับตัวเอาฟรีสารครับผม
ฟรีอีสานนะครับเนาะ
ครับผม
ลูกตัวนี้งามไม่ดีนะครับเด้อเบิ้งหนังหนังข้อนี่
แดง
เบิ้ง มันขึ้นมาขักมาเนี่ยเถอะวะ
มาหลายครับ
หนาย่างหนาเลยครับ เอา
ศอกหนึ่งครับ
ปวดเห็นบ่
แต่หนัง
ปวดปวด หมดไปครับบัดนี้
<laughs> นี่ตัวหนึ่งครับสุดท้าย
ใส่
ครับ
โอ้ตัวนี้ก็ตัว
ลูกลาลูกลา
ลูกหลาผูล้อตัวนี้พี่น้อง
ลูกลาลูกลา
ตัวนี้เป็นงัวผูเพื่ออยากไปคุ้มฝูงเป็นอนาคตพอพันก็พอได้อยู่ดอกครับผม
ครับผม
อ่ะนี่เด้อเดี๋ยวถกไว้ให้ดีๆกันนะครับเนาะ
เออ ลูกณเดชน์ครับผม
เออตัวนี้ลูกนาเดช
เออ
ตั้งเดือนละครับ
สี่เดือนครับผม
สี่เดือนนะครับสูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับเนาะ
ครับ ประมาณนี้ครับครับผม
อ่ะนี่เด้อ เดี๋ยวเขาเดินหนอกตั้งดีอยู่นะครับ
ออกตั้งหลังตรง
เออ นี่นะครับเด้อลูกนาเดชนะครับ อ่ะ
ทางไหน
เออ
ทางนี้ลูกเออเออเอาเดี๋ยวมานี้ลูก
ท่านใดก็ได้เห็นขวางเออ เออ
เออ
อ่ะตัวนี้ลูกนาเดชสี่เดือนนะครับพี่น้องครับสี่เดือนสูงประมาณร้อยยี่สิบไข่สองกับเป็นง้อโบดครับพี่น้องเขาบ่ท่านได้เห็นนะครับเนาะ
อ่ะ ครับผม ครับ ครับผม
เออตัวนี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าครับ
หมื่นเก้าโอ้ตัวละหมื่นกว่ากับมีตัวนี้พี่น้อง
ทรง ทรงอ่าลอยโลขึ้นครับ
ทรงร้อยโลนะครับเนาะอ่ะเบื้องมุมนี่เราบนชูจิภาพเบื้องไก่ๆนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อ่ะนอกต่างๆนี่หน้าตานะครับนี่
หน้าหน้าตาดีๆรอๆ
หน้าตาดีๆหล่อๆเลยแต่น้อยพอน้อยเป็นตาหักจังซี่บ่
เป็นตาหักจังสิแหละครับแต่ว่าใหญ่ขึ้นมากกับตาหักคือเก่าจักเป็นจังได
ตาหักจังซี่เลย นี่นะครับเด้อตาหักคือเก่านะครับเนาะ เออเบื้องท้ายครับเออบนซ้ายไปวะนี่
เปิดท้ายไปอ่าลูกหันมาทางนี้ลูก
นี่ไข่สองเออไปเอาไปไปเลยครับบัดนี้
คือ ปล่อยเลยเจ็บไปอ่ะ
ปล่อยไปเลยหมื่นเก้าพี่น้องครับมาเอานี่หมื่นเก้านะครับเนาะ
ครับผม
กินเก่งๆมีให้เลือกหลากหลายนะครับเด้อ
เก่ง ครับผม
เออนี่ ตัวดี ผู้ใดเห็นสีบ่ชัดนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะมาเลือกเอานะครับ
เออมาเรียกครับผม
นี่แหละข้อของพ่อน้อยงัวถูก
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
มีให้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ